สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ป้าจอยพาพี่น้องมาปลูกกระเทียมเด้อจ้า เบิ่งสวนป้าจอยค่ะพี่น้อง ปลูกอยู่ในร่องบักเงาะค่ะ กองฟางตัวนี้เตรียมไว้สำหรับปกค่ะพี่น้อง ไว้ถ้าปกหนานของกระเทียมจ้ะ ตัวนี้ก็จะเป็นพันธุ์กระเทียมของเฮาที่เตรียมไว้ค่ะพี่น้อง หาเลือกเอาแต่ตัวกีบใหญ่ๆมันค่ะ หน้านี้จะเป็นหน้าปลูกกระเทียมกับหอมแดงค่ะพี่น้อง หลังจากเกี่ยวข้าวแล้ว เฮาก็เป็นช่วงของการปลูกกระเทียมค่ะ บางคนเขาก็ปลูกแล้วจนเกิดแล้วค่ะพี่น้อง ป้าจอยเพิ่งจะมาปลูกจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการปลูกค่ะพี่น้อง ว่าเฮาปลูกแบบใดหัวกระเทียมมันจึงจะใหญ่ค่ะ เป็นแปลงเป็นแปลงไว้ค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็ไปเหน็บกระเทียมเลยจ้ะ มาปลูกกระเทียมก็ได้หดบักเงาะไปนำค่ะพี่น้อง บักเงาะก็บ่ทันได้เป็นดอกอยู่จ้ะ ประมาณหลังปีใหม่คือสิเป็นอยู่ค่ะพี่น้อง หลังปีใหม่เป็นดอกแล้วก็หลังสงกรานต์ก็สิได้สุกแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้ บักพริกก็สุกคือกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวปลูกกระเทียมแล้วเก็บบักพริกไปกินนำจ้ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ถ้ามีฮั้วมีสวนดินว่างๆ เฮาก็ปลูกของไว้สิกินค่ะ ทั้งบักพริก บักเขือ บักเงาะ ทุเรียนก็มีเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปถ่ายเบิ่งต้นทุเรียนค่ะ ต้นนี้เป็นต้นทุเรียนของเฮาค่ะพี่น้อง อายุได้ประมาณ 5 ปีแล้วค่ะ ปีกายนี่เป็นอยู่สามสี่ลูกค่ะพี่น้อง ปีนี้ก็ยังบ่ทันได้เป็นหน่วยเลยจ้ะ บ่ทันได้ติดดอกเลยจ้ะ ป้าจอยปลูกบักทุเรียนไว้กับบักเงาะเป็นแถวเป็นแถว แล้วก็ช่องกลางมันก็จะปลูกข้าวโพดแหน่ ปลูกกระเทียมแหน่ หอมแหน่ค่ะพี่น้อง แล้วแต่สารพัดจะปลูกค่ะ คือหมายถึงว่าดินของเฮานี่ เฮาก็จะปลูกเป็นพืชหมุนเวียนค่ะ หลังจากปลูกเสร็จแล้วก็ได้หว่านปุ๋ยรองพื้นนำค่ะพี่น้อง แล้วก็มีปุ๋ยคอก ก็ใส่ปุ๋ยคอกนำค่ะ ปุ๋ยคอกนี่ก็คือขี้ไก่ก็ได้ ขี้หมูขี้วัวก็ได้ค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะให้เวลามันเกิดขึ้นมาต้นมันก็จะงามแล้วก็แข็งแรง โตเร็วรักษาง่ายนำค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้กระเทียมของเฮาหัวใหญ่นำค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ได้รดน้ำตามเลยค่ะพี่น้อง หลังจากรดน้ำเสร็จแล้ว ก็ได้ฉีดยาคุมหญ้าใส่เลยค่ะพี่น้อง ต้องใส่รองเท้าบูทนำจ้ะ เพื่อที่จะสารเคมีจะบ่ได้ถูกผิวหนังของเฮาค่ะพี่น้อง พ่นยาคุมหญ้าใส่เลยจ้ะ เพราะว่าเวลากระเทียมเกิดนี่ เฮาก็จะบ่ได้ยากต่อการถอนหญ้านะค่ะพี่น้อง คลิปนี้บ่ทันได้ปกเฟืองค่ะพี่น้อง ป้าจอยเหน็บแล้วก็หว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยคอกลงไป แล้วก็ฉีดยาคุมใส่ค่ะพี่น้อง คลิปหน้าจั่งสิมาปกเฟืองเนาะค่ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า